ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาครับเอาละครับใครที่ข้องใจผมรู้ว่าข้องใจเยอะเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะค่อยๆคุยออกมาให้หมดเลยพลเอกรังสีครับ
ครับ
พรรคเศรษฐกิจคือนอมินีของพรรคก้าวไกลพรรคส้มสาขาสองจริงไหม
เอาแบบนี้การคุณดูผมที่มี วาทะกับคุณช่อกับคุณเทงคุณว่ามันจะรวมกันได้ไหมสองพรรคเนี่ย
หมายถึงพรรคเศรษฐกิจกับพรรคก้าวไกลอ่ะพรรคพรรคประชาชน
ถูก ถูกเพราะแนวโน้มมันคนละเรื่องเลย เขาด่าทหาร ผมก็มาออกมาชี้แจงแล้วก็เกิดวิวาทะกันตอนดีเบต นะช่อก็พูดเรื่องเกณฑ์ทหารผมก็ออกมาวิวาทะแล้วคุณว่าแนวคิดแบบนี้มันจะไปด้วยกันได้ไง อันนี้
เป็นบทละครเปล่าปาหีเปล่าอ้าวผมถามงี้เลยเป็นปาหีไหมระหว่างท่านกับช่อ
คือคือผมไม่รู้จะไปปาหีเรื่องอะไร ผมก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงไปซึ่งมันมองคนละขั้วเลยอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้โกรธเขานะ ทุกคนมีความคิดแต่ไอ้เมื่อความคิดมันมันไม่ตรงกันนะคุณว่ามันจะมาร่วมมืออะไรกันได้ ถูกไหมครับผมไม่ได้บอกว่าความคิดเขาถูกหรือผิดแล้วกันอ่ะ
ถูกครับ
แต่มันในเมื่อมันไม่ตรงกันนะคุณว่ามันจะมาร่วมมือกันยังไง
อ่าเพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่าพรรคเศรษฐกิจเป็นพรรคส้มสาขาสอง
อืม
ท่านก็กำลังตอบว่าจะไปเป็นสาขาได้ไงก็ผู้นำจิตวิญญาณมันท่านยังปะทะมาแล้วเลย
ถูกแล้วถ้าผมผมจะเป็นส้มสาขาสองผมจะมาอยู่พรรคนี้เพื่ออะไรผมไปสมัครเป็นสมาชิกเขาไม่ดีกว่าเลยจบจบไป ผมจะมาแฝงตัวนี้เพื่ออะไรไม่มีประโยชน์นะโอ้โหแล้วผมจะทำอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนขนาดนั้นเหรอ ผมว่ามันมีแค่ในหนังอ่ะ
เขาเรียกเกมแบ่งคะแนนท่านได้ยินไหมเอาท่านเป็นตัวมาแบ่งคะแนน
โอ้ย ไอ้จะแบ่งคะแนนยังไงก็ในเมื่อผมเป็นทหารเขาเกลียดทหารอย่างอะไร อ่ะผมเป็นพลเอกครับแม้ว่าผมเกษียณมาแล้วผมก็เป็นทหารแล้วพรรคส้มเขาเอนตี้ทหารขนาดไหนมันจะแบ่งคะแนนตรงไหนผมไม่เข้าใจ เอาถ้าแบ่งคะแนนแล้วคนเลือกผมอ่าสมมติคนเลือกผมเยอะ นะแต่ว่านโยบายมันไม่มันมันไม่ได้มาด้วยกันหรือพฤติกรรมของผมเนี่ย ผมไม่ได้ มีสัมพันธภาพอะไรกับพวกทางพรรคประชาชนเลยนะ ในชีวิตผมเนี่ยเอาวันนี้ว่าผมไม่รู้จักธนาธรผมไม่รู้จักปิยบุตร ผมไม่รู้จักคุณช่อคุณช่อผมมาเจอตอนที่ออกรายการด้วยกันเท่านั้น แล้วคุณว่าผมจะมีลึกลับซับซ้อนอะไรผมคงไม่คิดลึกขนาดนั้นนะ
แต่ท่านรู้จักคริสโปตนันนี่คือชื่อที่มีปัญหาที่สุดสำหรับพรรคเศรษฐกิจ
ครับ คือแบบนี้ผมเล่าให้ฟังนะคริสโปตนันเนี่ยเขามาหาผมตอนที่ผมเป็นผอ.ช่องห้าตอนนั้นมันเกิดโควิด สิบเก้า คริสเนี่ยมันก็เป็นมูลนิธิเส้นด้าย ซึ่งตอนนั้นมันแยกตัวมาแล้วจากไอ้พรรคอนาคตใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยชื่อ นะครับเขาก็มาขอร้องผมว่า เนี่ยเขาทำจิตสาธารณะเขาอยากจะแล้วเขาก็ทำงานมูลนิธิเส้นด้ายเขาอยากจะไปช่วยชาวบ้านในเขตชุมชนแออัดที่ไม่มีรายได้พอที่จะซื้อไอ้พวกแมสพวกเจลล้างมือเนี่ยคุณรู้ป่ะ ลูกน้องผมในช่องห้าเป็นคนมาบอกเองว่าเอ้ยเนี่ยมันเคยอยู่พรรคอนาคตใหม่ ผมก็เลยเช็คนะผมให้คนเช็คนะว่าเฮ้ยมันเป็นพวกส้มจริงเปล่าวะที่มันมาเนี่ยเอาผมก็เช็คว่ามันทะเลาะกันแบบเละตุ้มแปะ คือทะเลาะกันแบบว่า ไม่ไม่มองหน้ากันไม่มาคุยอะไรกันแล้วจบแล้วเพราะมันแยกตัวออกมาอ้าวเสร็จแล้ว ผมก็ทำงานร่วมเขาไป ผมก็ติดตามนะแต่ว่าไม่ได้เจอกันแล้วตอนนั้นพอหมดโควิดผมก็ติดตามไอ้ไอ้พอ พรรคอนาคตใหม่มันได้ชนะเลือกไอ้ได้เลือกตั้งมาได้เสียงจำนวนหนึ่งไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้เข้าไปเพราะไอ้พวกนี้สอบตกเรียบ ไอ้ไอ้พรรคเส้นได้เนี่ยแล้วมันก็ไม่มีการที่มาสัมพันธ์กันแล้วแล้วคุณว่าถ้าคนเนี่ยมันไม่รู้จักกันจริงๆเนี่ยไอ้มันมันมันเล่นละครเนี่ยมันต้องกลับไปแล้วมันจะมาทำเมื่อเพราะว่าพรรคเส้นได้ไม่ได้ไม่มีสสสักคน นะ
อ่ะเข้าใจคือตอนนั้น รังสียังไม่ได้โดดลงมาการเมือง
ถูก
ถ้ามันมีสัมพันธ์กันจริงตอนนั้น
ถูก
มันควรจะต้องกลับไป
แล้วที่สำคัญนะตอนที่เขามาเชิญผมเล่นการเมืองเนี่ยคือพรรคเส้นได้เนี่ยมันก็หมดหนทางผมถึงต้องให้มันเปลี่ยนชื่อพรรคเศรษฐกิจไงเพราะเส้นได้มันขายไม่ได้มันล้มเหลวอ่ะคุณเข้าใจไหมแล้วผมเขาจะใช้ผมเป็นนอมินีเพราะอะไรหนึ่งผมก็ได้มีเงินเยอะแยะสองผมไม่มีบารมีทางการเมืองสามผมเป็นทหารเกษียณเขาจะมาชูผมปัญญาอ่อนหรือเปล่าคนคิดแบบนั้นเพราะพรรคมันตกต่ำขนาดว่า เลือกตั้งแล้วได้หมื่นคะแนน ก็แสดงว่าอะไรฮะส้มไม่เอาเลยอ่ะคนที่เอาส้มไม่เอามันเลย
แฟนคลับพรรคส้มยังไม่เลือกเลยอ่าอ่าอย่างนี้ถูกนะถูกถูกถูก
ถูก ถูก
ผมถามแบบ ไม่เหลือเลยนะเอางี้นะอ่ะ
อ่าได้
คำถามหนึ่งที่คาใจมากๆเลยคริสโปตนันเคยแสดงจุดยืน
อ่า อ่า
ผ่านผ่านผ่านโลกออนไลน์ของตัวเองเกี่ยวกับกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับการยกโทษให้คนหมิ่นสถาบัน
อ่าอ่า ได้ อ่า ถูก
ท่านมารับเป็นหัวหน้าพรรคเคยถามเขาไหมว่าเฮ้ยคุณยังคิดจะล้มคุณยังคิดจะแก้คุณยังคิดจะเปลี่ยนหนึ่งหนึ่งสองยังคิดจะอภัยโทษยังคิดจะยกโทษให้คนพวกนี้ไหมท่านเคยถามคริสไหม
เอานี้ผมพูดกับมันตรงๆเลยนะบอกมึงอ่ะต้องไปล้างสมองมึงเลยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะถ้ากูมาอยู่เนี่ยมึงเจอตีนถ้าพูดเรื่องเนี้ยเอาผมพูดกับมันแบบนี้จริงๆผมบอกว่ากูเป็นทหารเนี่ยกูรับไม่ได้
นี่ออกทีวีอยู่นะหมายถึงว่ามันจะกลับมา
อ่า
ถ้าถ้าสมมุติวันหลังคริสเข้าไปเป็นนิติบัญญัติแล้วมาแก้นี่นะ
ไม่เป็นไร รับรองว่าผมเชื่อว่ามันไม่เป็นเพราะไอ้คริสเนี่ยพ่อมันเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกานะ มันไม่ใช่แบบว่ามาแบบว่าไอ้พวกที่ไม่มีหัวนอนปลายตีนแต่ผมเชื่อว่าแล้วว่าความคิดมันเหมือนเด็กอะตอนนั้นน่ะแล้วมันก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันถึงแยกตัวออกมาไงคุณต้น
อืม
คือมันมันคืออุดมการณ์คนเรามันเปลี่ยนกันได้คุณเข้าใจไหม แต่การที่คุณเข้าใจว่าว่าผมเนี่ยที่ผมไม่รังเกียจมันเพราะอะไรฮะ ประเทศไทยยังเคยมีนโยบายหก หกสิบหกทับสองสามในการอภัยพวกที่เป็นคอมมิวนิสต์เก่ามาเป็นผู้พัฒนาชาติไทยไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นผู้พัฒนาชาติไทย ในยุคสองห้าหกเก้าเนี่ยแหละ เพราะมันก็รู้แบบคนเป็นคอมมิวนิสต์เมื่อก่อนก็คิดว่าไอ้ประชาธิปไตยไม่ดีต้องล้มระบบของประเทศนี้แต่พอมันไปแล้วมันบอกเฮ้ยแม่งไม่ใช่นี่หว่า
อืม
ไอ้พวกไอ้คริสมันก็เหมือนกันพอมันเข้าไปสักพักบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยที่มันทำแบบนี้ คุณเข้าใจไหมแล้วแล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนขั้วมาเอาทหารเลยอ่ะถ้ามันจะมีความคิดหนึ่งสองอยู่มันไม่มีทางเอาผมหรอก คุณอย่าลืมมันจะโง่เอาทหารมาเพื่อที่จะมาล่วงกับมันทำหนึ่งหนึ่งสองถ้ามันแฝงตัว
อ่ะช้าๆนะครับเอานะ คนเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวพลเอกรังสีเอานะจากที่พูดนี้นะเอาผมผมผมจะถามแบบนี้หนึ่ง
ครับ
ถ้าถ้านะถ้าเลือกถึงสิบท่านได้เข้าสภาด้วย
ครับ
ท่านเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ท่านให้คำตอบกับประชาชนเดี๋ยวนี้ได้ไหมว่าท่านหนึ่งสองสามของท่านนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ห้าถอนตัวไปแล้วใช่ไหมเบอร์ห้าไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหรือเบอร์ใดๆก่อนท่าน
ครับ
เกิดเข้าไปจุดประกายหรือเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญแก้หมวดหนึ่งหมวดสองหรือยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองท่านจะสามารถจัดการคนเหล่านี้ได้
ผมมีวิธีจัดการของผมกันนะผมเป็นทหารนะผมรู้วิธี แล้วมันไม่กล้ากับผมหรอกเชื่อผมเหอะคุณต้นเราคุยกันชัดเจนแล้วก็ผมพูดไงบอกว่าไอ้ความคิดหนึ่งสองนะมึงเอากูเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมึงต้องฝังดินไปเลย ผมเน้นเรื่องนี้อยู่แล้วผมพูดทุกรายการไอ้ที่บอกว่าจะไม่ร่วมกับพรรคไหนผมบอกหนึ่งไอ้พวกสแกมเมอร์สองไอ้พวกแก้หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งผมไม่ผมผมไม่สนใจอยู่แล้ว ผมบอกกับรายการคนดังนั่งเคเมื่อวานนี้คุณเมย์ถามผม บอกว่า ท่านจะเดือดร้อนเรื่องมาตราจะแก้มาตราหนึ่งสองไหมผมบอกว่าผมนะไม่เคยได้รับความเดือดร้อนจากมาตราหนึ่งสองผมบอกประเทศนี้ไอ้คนที่เดือดร้อนกับมาตราหนึ่งสองคือไอ้พวกปากหมา เอาคุณไปดูเทปดูได้เมื่อวาน ผมบอกเฉพาะพวกปากหมาเท่านั้นนะที่ที่มันเดือดร้อนกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ทีนี้นั่นคือท่านเข้าสภาไปถ้าประชาชนเลือกถึงนะแล้วถ้าแล้วถ้า
ครับ ครับ
ท่านไม่ได้เข้าสภาประชาชนเลือกไม่ถึงท่านจะไปคุมคนพวกนี้ได้ยังไงสมมุติสมมุติสมมุติถ้าเขามีพฤติกรรมกลับไปแบบนั้น
เอาว่าแบบนี้ วันนี้เนี่ยผมมั่นใจ และผม double check หลายรอบแล้วนะครับ ถ้ามันทำเนี่ยผมรับผิดชอบอะแม้ว่าผมจะไม่อยู่ในสภา
อืม
ผมมีวิธีของผมแล้วกันอะ
อืม
รับรองได้
หนึ่ง
ผมไม่เลี้ยงไว้อะเอาไปเนี้ย
เอาเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจแคนดิเดตนายกพรรคเศรษฐกิจหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญที่ต้องไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองถูกต้องไหมฮะ
ถูก
ไม่เห็นด้วยกับการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้ยิ่งชัดเจนฮะไม่มีทางอยู่แล้ว
อ่า ไม่เห็นด้วยกับสแกมเมอร์ทุนเทาทุนดำ
ถูกครับ
ไม่เห็นด้วยกับการคอร์รัปชัน
ถูกครับ
ถูกนะครับอันนี้ชัดเจน
ชัดเจนอยู่แล้ว
ถ้าลูกพรรค เกิดเข้าไปแล้วมีมาตรการแก้ไขแบบนี้ท่านมีมาตรการที่จะจัดการขั้นเด็ดขาดได้
เอาแน่นอนอ่ะรับรองว่ามันไม่กล้ากับผมอ่ะผมไม่ใช่คนแบบว่าหน่อมแนมอ่ะเวลาผมเอาจริงนี่บอกให้น่ากลัวไอ้คุณเซนเยอะ
แต่เสียงเขาเยอะกว่าท่านนะถ้าดูจากกรรมการบริหารนะ
ไม่เป็นไรเชื่อผมเนี่ยผมเข้ามาผมมีวิธีของผมผมไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องแล้วเข้ามา
ฮะ
แล้วผมไม่ใช่นอมินีทุกวันนี้เนี่ยนโยบายทั้งหมดผมเป็นคนกำหนดพรรคเนี้ย
อืม
นะแต่ผมมียุทธศาสตร์ของผมเพราะพรรคผมเสียเปรียบ ไม่มีนายทุน ไม่มีสส
อืม
พรรคใหม่มาก
ฮะ
ผมก็ต้องสู้วิธีของผม
อ่ายุทธศาสตร์เนี่ยใครก็จำได้เออ
ก็เหมือนกับเรา เหมือนเหมือนกับเราสู้กับการต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์อ่ะ
ครับ
เอาตอนนั้นน่ะคุณคิดว่าที่เราออกนโยบายหกหกทับสองสามเนี่ย มันก็มีความขัดแย้งว่าให้มันเอาคอมมิวนิสต์กลับมาเสี่ยงแต่คนที่เขาออกออกกฎเนี้ยเขามีวิธีจัดการกับคนพวกนี้ แต่มันพูดไม่ได้เท่านั้นน่ะ ผมก็มีวิธีจัดการถ้ามันถ้ามัน ละเมิดข้อตกลงกับผม
อืม
ก็เราก็คุยกันชัดเจนอยู่แล้วแล้วผมก็เห็นพฤติกรรมมาแล้วให้มัน เอาง่ายๆนะมันเกลียดกันอย่างกับขี้อ่ะ ระหว่างไอ้ส้มเก่ากับไอ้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 เด็กพวกเนี้ย ระหว่างส้มกับเด็กพวกเนี้ย
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เป็นไปได้ไหมผมผมผมกำลังถามนะ
อ่าถามได้ถามได้เลย
เป็นไปได้ไหมว่าในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วตอนนี้คะแนนนิยมกำลังพุ่งเลยนะแต่เผอิญมาติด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 ไอ้ดราม่าตรงนี้นิดนึง
อ่า ครับ ครับ
เป็นไปได้ไหมที่หัวหน้าพรรคจะบอกให้คริสโปตนันพีรพลกนกวลัยหนึ่งสองและสามซึ่งผมจำไม่ได้ที่มาจากพรรคเส้นได้หมดออกมายืนยันก่อนเลือกตั้งว่า
ครับ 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 เอาอันนี้คุณต้นผมจะพามาไปสาบานศาลหลักเมืองพรุ่งนี้ ตอนเจ็ดโมงเช้าผมนัดไว้แล้ว
เอางั้นเลย
อ้าวก็เดี๋ยวดูเป็นข่าวเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาให้คุณต้นแล้วช่วยออกให้ผมด้วยท็อปนิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอดูเลยแต่นี่นี่นี่เปิดเผยเลยใช่ไหม
เปิดเผยพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าผมนัดที่ศาลหลักเมืองแล้ว แล้วผมจะเป็นคนกล่าวปฏิญาณเองในเรื่องพวกนี้
เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดมกราคม
ใช่พรุ่งนี้ผม ผมเตรียมไว้แล้วครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ถูก
ถามจริงๆนะดราม่าที่เกิดขึ้นคิดว่าสะเทือนพรรคมาก
ผมไม่สะเทือนผมคิดว่าผมมารอบนี้ผมมีความจริงใจและผมต้องการแก้วิกฤต
อืม
คุณต้นเห็นหรือเปล่า ผมมาทำให้กับโปรเจกต์คุณต้นบอกอาแล้วอเมริกาจะเคืองผมก็มีวิธีของผม แต่มันไม่ทำไม่ได้คุณต้นนี่ห้าสิบห้าล้านล้านเนี่ยคุณต้นจะไปหาที่ไหนใช้
เมื่อกี้อยู่นอกจอตอนช่วงพักเราคุยกันนะคุยกันเยอะแยะเลย
อ้าว แล้วคุณต้นคิดเหรอว่าผมจะออกนโยบายแบบไอ้รถแรกแจกแถมไม่เป็นเอามึงแจกพันกูแจกสองพันประเทศเจ๊ง ผมถึงมันทำยากแต่มันต้องทำไงแล้วผมไม่เสียเวลาหรอกมาเล่นการเมืองที่ผมจะต้องมาเอาคะแนนเสียงแล้วเลือกผมคืองานเนี้ยผมลงเนี่ยข้อใหญ่ๆสี่ข้อแก้วิกฤตโดยสร้างเมกะโปรเจกต์สองอันเพื่อจะฟื้นประชาชนขึ้นมาฟื้นภาคเกษตรฟื้นภาคอุตสาหกรรมฟื้นนักภาคท่องเที่ยวผมแก้กฎหมายเพื่อประหารชีวิตไอ้คนนี้แม่งโกง ข้าราชการที่ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดผมจะไปรู้ตำรวจเอาอำนาจสอบสวนออกแล้วตั้งกรมนิเวศกลางซึ่งผมเตรียมไว้หมดแล้วแต่อันเนี้ยคุณเข้าใจไหมมันเป็นการผ่าตัดใหญ่เราเรียกว่าเป็นการปฏิวัติประเทศไทยเลยดีกว่า รอบเนี้ยโดยไม่ใช้กำลังทหารแต่ใช้สส
อืม
ใช้นักการเมือง เพราะว่าเราต้องใช้ยาแรงเพราะประเทศไทยเราถอยไม่ได้อีกแล้วแล้วคุณเชื่อว่าเมื่อเศรษฐกิจปีหกเก้าจะแย่กว่าหกแปดเยอะ เพราะประชาชนเราหมดแรงซื้อจริงๆเราดูจากการถูกยึดรถถูกฟ้องบัตรเครดิตเป็นล้านล้านคดีแล้วแนวโน้มที่ผมได้ตัวเลขมานะคุณต้น เอส เอ็ม มันพุ่งขึ้นไม่หยุด ไอ เอส เอ็ม เนี่ยตอนนี้เขาดึงไว้นะคุณต้นรู้ป่ะเพื่อไม่ให้เป็น เอ็น พี แอล
อืม
แต่ผมเชื่อว่าดึงไม่ไหวอ่ะผมเชื่อว่าไตรมาส สองของปีหน้าระเบิด เอส เอ็ม ตัวเนี้ยแม้ว่าคุณจะเอาบริษัท
ครับ
เอ เอ็ม ซี คือไอ้บริหารไอ้ไอ้บริหารหนี้เสียเนี่ยมาเอาออกจากแบงค์ไม่มีประโยชน์เพราะคุณเอาออกไปแล้ว เอ เอ็ม ซี มันก็ไปขายไม่ได้แม้ว่าจะตัดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้นะหนี้เสียนะมันเป็นล้านล้านบาท
อืม
มันไม่ cover ดอกเบี้ยที่คุณปล่อยกู้
อืม
แล้ววันนี้นะคุณปล่อย เอส เอ็ม มันมันฟูแบบนี้นะ
ฮะ
ทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยคุณจะด้อย มูลราคาคุณจะเสื่อมไปเพราะอะไรไอ้คนรู้มันถูกยึดมันจะดูแลที่ไหนอ่ะ เนี่ยมันจะพังพินาศกันเป็นลูกระนาดผมถึงบอกว่าผมเนี่ยตั้งใจว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะเซ็น เอ็ม โอ ยู ไอ้สร้างสองโครงการเนี่ยภายในหนึ่งหนึ่งเดือน
อืม
และไอ้หนึ่งถึงเก้าของผมเนี่ยนะตอนนี้มันเหลือแปดคนแล้วผมจะให้มันเนี่ย ดัดผลักดันไอ้กฎหมายคอร์รัปชันน่ะให้เสร็จนะอย่างช้าภายในหนึ่งปีหรือหกเดือนถ้าเราได้เสียงข้างมากมันยกมือภาพภาพเนี่ยสามวาระแน่ แต่ว่าไอ้ข้อสี่ที่ไปรู้ตำรวจกับตั้งกรมนิเวศกลางต้องใช้เวลา
อืมผมเชื่อนะผมเชื่อว่าถ้าพรุ่งนี้ท่านทำอย่างที่ว่าจริง
ครับ
ท่านจะต้องไม่ต้องท่านจะได้ไม่ต้องมาลดเวลาตอบเรื่องดราม่า
ถูก
เสียเวลาตอบดราม่าผมเชื่อว่าก็รำคาญแหละจะได้ไปเดินหน้าเรื่องนโยบาย
ถูก
แต่ผมยังขออีกสักคำถามได้ไหม
แล้วเอานี้ได้ทุกคำได้อีกสิบคำถามอ่ะ จะได้เปิดใจกันอ่ะ
<laughs> ถ้า ถึงก็ดีไปไม่ถึงพลเอกรังสีจะทำอะไรต่อ
ผมพิจารณาตัวเองแสดงว่าประชาชนเขาไม่เอานโยบายนี้ผมก็ต้องเลิกเล่นการเมือง
อ่าท่านเลิกนะแล้วไอ้หนึ่งสองสามท่านจะไปบังคับมันยังไงล่ะ
แล้วคุณคิดว่ามันจะรอดเหรอขนาดมีผมอยู่เขายังจะด่ามันทุกเช้าจริงๆแล้วผมไปเนี่ยเนี่ยผมว่าศูนย์คะแนนอ่ะ
เอามันก็ไปยุบรวมอ่ะสมมติสมมติถ้าคิดมองแง่ร้ายมันก็ไปยุบรวมกับไอ้พวกนั้นเลย
โอ้ยผมว่า มันฆ่าตัวตายมันไม่ทำหรอกคุณต้นมันออกมาต้องหลายปีแล้วแล้วมันด่าพ่อล่อแม่กันเละตุ้มเป๊ะ
อ่า
มันไม่กลับไปหรอกแล้วผมเชื่อว่าพวกนี้สุดท้ายก็เลิกเล่นการเมืองเหมือนกัน
อ่าเพราะฉะนั้นสุดท้าย
ครับ
เศรษฐกิจภายใต้การนำของรังสีกิติยานทรัพย์ จะเน้นสอง สอง สองมิติคือเรื่องของเมกะโปรเจกต์
ครับ
และเรื่องของอริราชศัตรู
ครับแล้วเรื่องคอร์รัปชัน
ถูกต้องไหม อ่าเรื่องคอร์รัปชัน
ครับ
จะไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
จะไม่มีการแก้หนึ่งหนึ่งสอง
ผมบอกแล้วไม่อยู่ในหัวผมเลย
อ่า
ต้นเพราะผมไม่เคยเดือดร้อนแล้วผมเชื่อประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเดือดร้อนกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ยกเว้นพวกปากหมาที่ผมบอก
ฮะ พรุ่งนี้กี่โมงนะครับ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงวันที่เจ็ดมกราไปที่ศาลหลักเมืองเลย
ผมจะไปศาลหลักเมืองผมจะพาไอ้พวกเนี้ยมันไปสาบานกับศาลหลักเมือง
ฮะ
แล้วผมเชื่อเลยว่าถ้ามึงกล้าทำมึงตายหาตายโหงรอบเนี้ย
อ่าเอานะครับวันนี้เราเคลียร์กันครบเลยนะท่านมีอะไรที่จะเอาอีกไหม
ครับ ก็ ดี ไม่ฮะคือการเมืองอะผมว่าต้องเคลียร์
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยประเทศชาติเนี่ยมันเข้าวิกฤตจริงๆเราจะเราจะระแวงกันไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วผมมารอบนี้ผมบอกให้เลยผมเนี่ยโคตรเหนื่อยคุณต้น
อืม
เพราะว่าพรรคผมเสียเปรียบทุกเรื่องแล้วถ้าผมไม่ได้เสียงข้างมากผมไม่มีทางแก้ปัญหาได้
ฮะ ฮะ
ผมไม่มีทางผลักดันนโยบายผมสี่ข้อได้
ครับ
แต่ว่าผมยอมรับการตัดสินของประชาชน
อ่า
นะครับ
นะครับแปดกุมภาพันธ์
ครับ
บิ๊กตีของผมจะไปได้ถึงไหน ก็เรียกกันว่าบิ๊กตีแล้วนะเดี๋ยวนี้
ก็ ไม่เป็นไรก็ ผมเข้ามาระบอบนี้ผมต้องเชื่อในประชาชนเสียงประชาชนคือเสียงตัดสิน
ฮะ ครับเอาละครับนี่ก็คืออีกหนึ่งพรรคที่มาแรงมากและดูเหมือนว่านะครับดูเหมือนว่าประชาชนจะเทใจให้มากในขณะที่นโยบายและดราม่าก็วิ่งคู่กันพรรคเศรษฐกิจนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับสวัสดีครับผมต้นนะสวัสดีท่านผู้ชมครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจแคนดิเดตนายกของพรรคเศรษฐกิจลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ